มันคุณว่าจะมีไหมที่คุณวิเคราะห์แล้วแบบเดบิตตัวหนึ่งแล้วก็เดบิตอีกตัวหนึ่งเนี่ย
ไม่มัน
ถ้าเกิดคุณเจอแปลว่าคุณวิเคราะห์ผิดถูกป่ะมันต้องมีเดบิตกับเครดิตเท่านั้น
ใช่ครับ
อ่ะกรณีนี้บ้างอ่ะตัวนี้แหละ สินทรัพย์เพิ่มอยู่ด้านอะไรครับสินทรัพย์เพิ่ม
สินทรัพย์เพิ่มอยู่ด้านเดบิต
อ่ะคุณก็เดบิตที่ชื่อบัญชีคือ อุปกรณ์ซ่อมรถถูกไหม
ครับ
อุปกรณ์ ซ่อมรถ ด้วยยอดเงินก็คือ 20,000
เครดิตเงินสด
แล้วเนี่ยสินทรัพย์ลดลงสินทรัพย์ลดอยู่ด้านเครดิต ด้วยชื่อเงินสดถูกไหม
ครับ
สินทรัพย์ลดอยู่เครดิตคุณก็เครดิต ด้วยชื่อบัญชีก็คือเงินสด 20,000 เยอะออกมานิดหนึ่ง ก็ประมาณนี้แปลว่าคุณตอบถูกแล้ว รายการที่4ผมจะดูว่าคุณจะมีการตอบผิดได้บ้างไหม ถ้าเกิดคุณตอบ ถูกหมดเลยเนี่ยแปลว่าผู้สอนนี่เจ๋งมากนะสอนให้จนคุณเนี่ยไม่เคยเรียนบัญชีแล้วคุณตอบได้ ดังนั้นพยายามอย่าตอบผิดนะ
แค่อ่านโจทย์นิดนึงวิเคราะห์นิดนึง
แค่อ่านโจทย์ที่วิเคราะห์นี่นะ ตัวนี้นะฮะเนี่ย รายการนี้คุณไม่ต้องไปอ่านโจทย์เลยด้วยซ้ำคุณแค่ดูตรงนี้หยอดจากตรงนี้ตรงนี้สองอันคุณก็ตอบถูกแล้วเช่น
ครับสินทรัพย์เพิ่มเดบิต
สินทรัพย์เพิ่มสินทรัพย์เพิ่มคุณต้องได้แล้วนี่ว่าสินทรัพย์เพิ่มมันต้องเดบิตถูกป่ะ
ครับ
เดบิตด้วยชื่อบัญชีซึ่งคุณระบุมาแล้วมันคือวัสดุในการซ่อม
ครับ
ด้วยยอดเงินคือ 6,000
เครดิตหนี้สิน
หนี้สินเพิ่มคุณท่องมาแล้วว่าหนี้สินเพิ่มมันอยู่ทางด้าน
เครดิต
เครดิตคุณก็เครดิต ด้วยชื่อบัญชีก็คือเจ้าหนี้ร้านลุงดำ
เจ้าหนี้
เจ้าหนี้ ลุงดำ 6,000 นะ โอเคผ่านถูกต้องคุณว่าคุณมีโอกาสตอบผิดปะ
แทบจะไม่มี
แค่ไม่มีเลยนะถ้าเกิดคุณเริ่มหยอดใส่ตั้งแต่แรกถูกแล้ว
แต่จะมีความช้าในการอ่านนิดนึง